สี่สาเหตุหลักที่กระตุ้นให้เกิดฝ้า ใครที่กำลังกลุ้มใจกับเรื่องของฝ้าอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากมาได้ที่คอมเมนต์นะคะ กับปัจจัยแรกที่ไม่พูดไม่ได้ พูดอยู่หลายๆคลิปเลยนั่นก็คือแสงแดดแสง ยู วี ใครที่ทำงานกลางแจ้ง เล่นกีฬากลางแจ้ง เที่ยวกลางแจ้งอยู่บ่อยๆ สิ่งที่จำเป็นเลยนะคะ ก็คือครีมกันแดดค่ะ ต้องทาอยู่เป็นประจำ ไม่เช่นนั้นแสงแดดต่างๆเหล่านี้มันจะกระตุ้นให้เม็ดสีเมลานินมันเพิ่มขึ้นและเกิดฝ้าได้ อีกแสงหนึ่งที่ต้องพูดเลยก็คือแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์ไอที โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ มือถือ เราใช้อยู่เป็นประจำหลายชั่วโมง แสงพวกนี้ส่งผลนะคะ ให้เกิดจุดด่างดำ ริ้วรอย แล้วก็หมองคล้ำด้วย ต้องระวังค่ะ สองนะคะ ก็คือเรื่องของฮอร์โมน ฮอร์โมนเพศหญิงเราช่วงที่เปลี่ยนแปลงสูงๆ ก็คือช่วงที่เราตั้งท้องตั้งครรภ์ กับอีกช่วงหนึ่งก็คือวัยทองนั่นเอง สองช่วงเนี้ยจะมีผลต่อฝ้านะคะ เพราะระดับฮอร์โมนพอเหวี่ยงขึ้นหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงสูงจะส่งผลกับเรื่องของฝ้าได้เช่นกัน ใครไม่เคยเป็นฝ้าตอนสาวๆ พอวัยทองฝ้าอาจจะมาเยือนได้ หรือว่าช่วงท้องก็จะสังเกตว่ามีรอยฝ้าขึ้นมานะคะ อีกช่วงหนึ่งก็คือใครที่รับประทานยาคุมยาคุมกำเนิด ฉีดยาคุมกำเนิด หรือว่ามีการรับประทานยาอาหารเสริมเกี่ยวกับฮอร์โมน อันนี้ก็ส่งผลเช่นกันทำให้เกิดฝ้าค่ะสามนะคะก็คือสุขภาพและความเครียด ใครที่นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนดึกติดต่อกันนานๆเข้าผิวมักจะไม่ค่อยดี ไม่เปล่งปลั่ง มีผิวที่แห้ง แล้วก็หมองคล้ำง่าย และถ้าเราเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงคือเรื่องของฝ้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ มีพันธุกรรมที่บ้านมีคนเป็นฝ้า ทีนี้เนี่ยพอเราเครียดหนักฝ้ามันยิ่งขึ้นค่ะ พักผ่อนน้อยฝ้ามันก็จะยิ่งเข้มขึ้นนะคะต้องดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ และสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ ก็คือเรื่องของการใช้ครีมแรงสารแรงกัดลอก ใครที่เคยเร่งนะ ใช้ครีมขาวใส แรกๆจะขาวใสดี แต่หลังจากที่เราหยุดใช้หรือใช้ไประยะหนึ่ง จะเห็นเลยผิวระบาง ออกแดดแสบแดง ไวต่อแสง หน้าจะเริ่มแดงก่ำ พอหลังจากนั้นฝ้าจะเริ่มขึ้นค่ะมันเป็นผลนะคะของการใช้ครีมมีสารต้องระวังเช่นกันค่ะ นอกเหนือจากนี้เกดต้องขอตอบคำถามนะคะ เพราะว่าจากอีกคลิปหนึ่งที่เราเคยพูดว่าอาหารที่คนเป็นฝ้าควรเลี่ยง ทีนี้ก็มีลูกค้าเขาถามเข้ามาว่าอ่าแล้วทีนี้ทำไมเห็นคนเขาเลี่ยงแล้วฝ้ายังเต็มหน้า นั่นก็เพราะปัจจัยหลักๆสี่อย่างตรงนี้ส่งผลนะคะ ถ้าเราเลือกรับประทานอาหารได้ เลือกที่ดีมีประโยชน์ต่อผิวต่อสุขภาพเรา ถือว่าเป็นกำไรเป็นตัวเสริมให้ผิวของเราเนี่ยดูแลง่ายขึ้น ดูแลฝ้าได้ไวขึ้น แต่ถ้าใครทำร้ายผิวด้วยการกินอาหารที่ไม่ดี ที่เคยทำคลิปไปแล้วบอกไปแล้ว ก็คือพอกินเข้าไปปุ๊บ ผิวอักเสบ สารต้านอนุมูลอิสระไม่มีอ่าอนุมูลอิสระเต็มเลย ผิวก็จะแย่ลงค่ะทำให้หมองคล้ำฝ้าขึ้นได้นะคะ ดังนั้นอาหารก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราจะต้องเลือกรับประทานเช่นกัน เหมือนกับคำที่คุณหมอก็ว่า you are what you eat กินอะไรไปก็ได้แบบนั้น ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ ดูแลกันให้มันสุดๆไปเลย เพราะว่าการเป็นฝ้าไม่ต้องอ่ากลัวไป ต้องบอกว่าเราเนี่ยดูแลด้วยความเห็นผลปลอดภัยอดทน ย่อมเห็นผลที่ดีในระยะยาวค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่วันนี้ขอแนะนำชุดดูแลฝ้า สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจาก KETHY ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกตัวแรกเลย ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอยหมองคล้ำเอาอยู่ ช่วยเติมน้ำให้ผิว ให้ผิวของเราเนี่ยกักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และยังลดอาการแสบแดง อาการแพ้สารระคายเคืองด้วยอะลาโตอิน วิตามิน บี สาม บี ห้า ตัวเซรั่มใช้เช้าเย็นนะคะ เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จให้ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระค่ะและถัดมานะคะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ขาดไม่ได้เลยกับกันแดดตัวนี้แนะนำเลยค่ะ ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย กับชุดนี้เซตนี้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ตอนนี้ยังมีโปรนะคะ ชุดนี้แถมฟรี รับฟรีไปเลยของขวัญจากใจค่ะ ทักเลยนะคะ